อันนี้เขียวอะไรครับ
ก็เขียวเดียวอ่ะ
มีกี่เขียวครับ
เขียวเดียว
ส่วนองค์นี้อันนี้สีอะไรครับดำใช่ไหมครับเขียวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
เขียวเดียว200
ไม่มีทอน ไม่มีตังทอนบอกกู มีจุดแลกเงินหรือจะสแกน
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ น้าลึกเมืองช้างครับจะพามาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มา ไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงวิหารนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าจะได้ เช่าวัตถุมงคล อะไรบ้างครับ
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตามถนนเทพคุณากร เข้าสู่ซอยโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ศรีโสธรตัดใหม่ 18 แยก 2
เชฟครับ ก็ ลืมปิดคุณสิริครับคุณสิริยังทำงานอยู่ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ โอเคครับก็หลังจากที่ได้เข้าไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรก็ มาดู มาเช่าวัตถุมงคลนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มีองค์ไหนมี รุ่นไหนที่ อยากได้เช่าไปบูชาบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับที่เห็นก็เป็น พระบูชานะครับก็มีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่700ขึ้นไปก็ที่เห็นก็คือ ตอนนี้ก็ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ราคาประมาณ700ครับ700กว่าบาทขึ้นไป ก็จะมีหลัก ราคาต่ำสุดก็ประมาณ700ก็700ก็1,000กว่านะครับ ตามราคาที่เห็นนะครับอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ ก็ ด้านล่างก็จะเป็น เหรียญต่างๆครับเหรียญเนื้อผงมือเหรียญนะครับ ก็จะมีหลากหลายราคามีหลายรุ่นนะครับ ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับหลายเหรียญ เหรียญรูปไข่นะครับเหรียญอาร์ม ทรงต่างๆตามราคา ที่เห็นอยู่นะครับก็ มีตั้งแต่100 บาทนะครับ100 บาท200 บาท300 บาทตาม รุ่นของเหรียญนะครับ ก็ ยังมีเหรียญที่ หลัก10ก็มีนะครับ60 บาท80 บาทนะครับก็มีอยู่นะครับ ให้ทุกท่านได้เช่าบูชานะครับ ไปเก็บสะสมหรือว่าไป ให้เป็นของฝากนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุด คนอาจจะเข้าเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะถ่ายไม่ได้นานนะครับเพราะว่าอาจจะเกะกะ การ มาเช่าบูชาของหลายๆท่านที่ เข้าไป ไหว้พระเสร็จก็มาเช่าบูชานะครับ ต้องขออภัยที ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ก็500 บาทนะครับพร้อมกรอบนะครับ ส่วนเหรียญ ที่ยัง มองหาอยู่ก็ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถูกใจก่อน ค่อยเช่าบูชานะครับตอนนี้ก็ดู ไปให้ครบ ทุกรุ่นก่อนนะครับเพราะว่านานๆได้มาที แล้วก็ดูด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้เขียวอะไรครับ
ก็เขียวเดียวอ่ะ
มีกี่เขียวครับ
เขียวเดียว
ส่วนองค์นี้อันนี้สีอะไรครับ
ดำ
ดำใช่ไหมครับเขียวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
เขียวเดียว200
ไม่มีทอน ไม่มีตังทอนดอกคู มีจุดแลกเงินหรือจะสแกน
เดี๋ยวผมไปเอาตังค์
อยู่ที่คนขับ
โอเคครับก็ ถูกใจ1เหรียญนะครับก็ได้เช่าบูชานะครับก็ถ่าย เอาไว้นะครับว่าเช่าจากวัดเป็นยังไงครับพระแท้ๆจากวัดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะกล่องให้ดู ด้านในก็จะมี เหรียญอยู่ใต้โฟมนะครับ ถือว่าฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำดีกว่าเรียกว่าฟองน้ำดีกว่า สวยงามมากครับ เขียวเหนียวซับนะครับได้แล้ว1เหรียญ โอเคครับ โอเคครับก็ได้แล้ว1เหรียญ แล้วก็ได้ อีก1องค์ครับตอนนี้กำลัง ทำการเช่าบูชาอยู่นะครับ ต่อคิวก็จะเป็นการต่อคิวนะครับ มีการยืนออกันนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอ ให้เช่านะครับ พร้อมกับ ใบเสร็จนะครับกำลังเขียนใบเสร็จให้แต่ละองค์จะต้องมีใบเสร็จ ให้ทางสาธุชน ที่ไปเช่าบูชานะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่จะไม่ได้รับเงินเองนะครับ เป็นการ หยอดใส่ตู้นะครับที่เตรียมไว้ ครับเป็นองค์นี้นะครับองค์ขนาด3นิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองขัดเงา ขนาดกำลังเหมาะนะครับกำลังสวย ก็จะมีกล่องนะครับมี ใบเสร็จให้นะครับ
ซื้อลอตเตอรี่
โอเค อยากเสี่ยงดวงนะครับ ก็ จะมีนะครับตาของตาจันลักษณ์ของ ทางวัดนะครับต่อไปที่ด้านหลังแล้วก็ มีการรันนัมเบอร์ ครับตอนนี้ทางธนาคาร กำลังหยอดใส่ตู้อยู่นะครับ ก็วันนี้ ก็ได้1เหรียญกับ1องค์ ครับโอเคครับ สวัสดีครับ